ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ วันนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าดีใจมากๆที่มีโอกาสได้เจอแขกรับเชิญของเราในคืนวันนี้ หลังจากไม่ได้เจอกันมานาน เรียกว่าเกือบ 10 ปี เป็นผู้ชายที่ผมเห็นครั้งแรกแล้ว อยากจะบอกว่าเป็นคนมี character มากๆ เป็นผู้ชายที่มีฝันในชีวิตของตัวเองแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างแท้จริง คนในแวดวงรถเก่าจะรู้จักผู้ชายคนนี้ คนที่เคยติดตามงานของ Speed Channel คนที่เคยรู้จักคำว่ารถนิยม ก็จะคุ้นเคยกับผู้ชายคนนี้ นี่คือสัตวแพทย์ที่มีใจรักรถเก่ามากๆ และวันนี้หมอโดมอยู่กับเราครับ นายสัตวแพทย์สุทธิพงษ์ทิติปริวัติหมอโดมเจ้าของเพจที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์กาลาชในปัจจุบันครับ สวัสดีครับหมอโดม
สวัสดีครับพี่อาร์มครับสวัสดีครับ
เวลาผมแนะนำคุณนี่ผมต้องใช้ชื่อว่านายสัตวแพทย์
โอ้ย จริงๆแล้ว
สุทธิพงษ์อย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องใช้ว่าเป็นอดีตพี่อาร์มเพราะว่า
อดีต
ไอ้ผมอย่างนี้เรียนตั้งแต่เรียนจบมาครับพี่อาร์มเราไม่ได้ต่อใบอนุญาตเพราะว่าเราเลิกทำอาชีพนั้นไปแล้วเราก็เลยขออนุญาตทางทีมงานเขาไว้ไอ้ทางมหาวิทยาลัยหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ใช้เป็น
ครับ
แต่คนจะคุ้นชินคำว่าหมอโดมไงพี่อาร์ม
หมอโดม
ครับ
ย้อนกลับไปวันแรกๆหลังจากที่คุณหลงรักรถเก่าและยุติบทบาทการเป็นสัตวแพทย์ถามหน่อยรถเก่ามันโดนใจหมอโดมยังไงในวันแรกๆที่เจอ
ผมว่าบางที มันซึมอยู่ ในชีวิตโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยพี่อาร์มเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะผมมาตั้งแต่สมัยยุค BMX อ่ะพี่อาร์ม
ครับ
จักรยาน เก็บเงินซื้อ แล้วก็ชอบปั่นจักรยานไปโรงเรียนไปเที่ยวกับเพื่อนนู่นนี่นั่นพอโตมาก็เริ่มเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์เป็นอะไร พอหลังจากทำงานแล้วเรามีกำลังซื้อ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราชอบมันมาตลอดแต่ตอนนั้นณวันนั้นยังไม่ได้เป็นคนทำนะพี่อาร์ม ผมเรียกมันว่าเราเป็น user เราเป็นคนเล่นรถ เราเป็นซื้อมาเสพความสุขกับมันอะไรเงี้ยเราก็ชอบมันมาตลอดจนวันหนึ่ง วิถีชีวิตนั้นมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่อาร์มจน เรารู้สึกว่าเฮ้ย ในการออกจากการเป็นสัตวแพทย์อ่ะไอ อาชีพไหนที่มันจะสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตเราได้ด้วยความสุขอ่ะพี่อาร์มผมเลยรู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนความชอบเปลี่ยนสิ่งที่เรารัก ให้กลายเป็นอาชีพแล้วหล่อเลี้ยงชีวิตเรากลับมาได้แบบเนี้ยมันอาจจะเรียกว่าคลาสสิกซึ่งเราก็คิดว่า ถ้าทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องเดียวกันอ่ะเราตื่นเช้ามาเราไม่รู้สึกว่าเราทำงานอ่ะเราได้ออกมาทำสิ่งที่เรารักทุกวันอ่ะแล้วมันหล่อเลี้ยงชีวิตเราทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย อันนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นความสุขของเราในการนำชีวิตเราไปพี่ครับ
ทุกวันนี้เหมือนคุณเจอแล้ว
ก็ค้นพบครับว่า ในทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมาทำอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับรถกับสิ่งที่เราชอบเรามีความสุขกับมันเสมอครับ
ครับ
แล้วก็ยิ้มกับมันทุกวัน
อย่างรถเก่าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
โดยเฉพาะรถของคนดังๆนะครับเซเลบริตี้เขาเคยเรียกคุณว่าคุณคือนักปั้นรถให้เซเลบริตี้คนดังในเมืองไทยเลย
ก็
นะครับจนกระทั่งมี
ครับ
รถเก่าที่เขาเอามาให้คุณทำได้รับรางวัลด้วยซ้ำก็คือน่าจะของน้องผมพี่คนคือมาริโอมาเลอร์
ครับ ไม่รู้
ใช่ไหมฮะ
ก็
รถคันนั้นที่ได้รับรางวัลได้รับรางวัลอะไรฮะ
รางวัล Best of Show ในงาน Bangkok Hot Rod ครับ ในที่ในงานเป็น
เป็นรถอะไร
รถอเมริกันครับเป็นรถบูอิก
ครับ
1959ของน้องมาริโอ
เขาว่ากันว่าเป็นฝีมือคุณและทีม
นั่นแหละครับใช่ครับใช่ครับ จริงๆก็มีหลายๆคนนะพี่ยามที่ไม่ใช่คนบันเทิงหรือเซเลบริตี้นะ แต่แค่เรามี attitude กับทัศนะเขาเรียกอะไร กับ mindset บางอย่างกับ character รถอะพี่ยามที่มันตรงกัน
คุณเลือกรับที่จะมาทำให้ นะทั้งบูรณะทั้งทำให้เข้ากับคนขับทั้งออกมาเป็นงานศิลปะในรูปแบบของรถเก่า
ทุกระบบเลยครับ ครับ
คุณเลือกเพราะอะไรเพราะตัวรถคันนั้นหรือตัวเจ้าของรถคันนั้น
เปล่าครับผมเลือกจากตัวผมก่อนครับ
เลือกจากตัวคุณ
ใช่ครับผมเลือกจากความรู้สึกผม
ยังไงตัวคุณต้องรู้สึกยังไงก่อน
หนึ่งถ้าผมจะทำรถให้พี่ผมต้องรักพี่ก่อนอ่ะ
อืม
ผมถึงจะมีความสุขอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมไม่ได้รัก ที่พี่ต้องเอาเงินมาให้ผมไม่ใช่
นะหรือว่า
ดังนั้นผมรักเงินพี่ใช่
เอารถอะไรมาเอาแล้วมันไม่มีอารมณ์แบบโอ้โหรถคันนี้โดนเหมือนกันเลยชอบเหมือนกันอยากทำ
มีครับพี่อาร์มก็จะมีบางอย่างที่ซึ่งผมเป็นคนนิดเองว่าเฮ้ย คุณเป็นเจ้าของครอบครองคันเนี้ย ผมอยากทำมัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะในชีวิตผม จะได้สมมุติจะมีพี่คนหนึ่งเขาทำPorsche 912 ก็คือ บรรพบุรุษของ 911 คือตัวแรก ในโลกที่ออกมาปี 196 กว่าเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ผมมีความหลังกับมัน ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากครอบครองมันแต่ผมอยากสร้างมันด้วย character นี้อะไรเงี้ยพี่อาร์ม
อืมอืมอืมเข้าใจแล้ว
ผมถึงจะรับทำ
คุณก็เลยบอกว่าต้องเอาที่ตัวคุณก่อนคุณต้องดูโดยรวมๆแต่ไม่ได้เอาเงินมาเป็นตัวนำเอาว่าคุณชอบ
ครับใช่ครับ อ๋อไม่ครับ
คนนี้หรือเปล่ารักเขาเปล่ารถที่มาเป็นยังไงเอ๊ะเขาเข้ากันอย่างที่คุณคิดหรือเปล่าคุณถึงจะลงมือไปทำให้
ใช่ครับ ครับ ถ้าบางคนมา
มันก็เลยไม่เป็นธุรกิจนะ
ไม่เป็นนะบางคนมาบอกเนี่ยพี่ครับจะทำสีปะผูนู่นนี่นั่นผมเชื่อว่างานแบบเนี้ย
อืม
อู่ไหนก็ทำได้ไงครับที่เขาจะสามารถรับงาน
อืม
เราต้องแยกให้ออกว่า คนงาน ช่างฝีมือแรงงาน กับศิลปินที่ทำงานศิลปะมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเลือกที่จะอยู่ในจุดไหนเลือกที่จะทำความสุขของเรา
ครับ
ในเวลาไหนให้เรารู้สึกว่าชิ้นงานนั้นมันต้องส่งผ่านความสุขของเราได้
ครับ อย่างของคุณเนี่ยถือว่าเป็นท่อนท้ายถือว่าเป็นงานศิลปะ
ครับ ครับ
คืออย่างที่บอกเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ไม่ถือว่าเป็น เป็นการทำธุรกิจเพราะมันแทบจะไม่มีกำไรเท่าที่รู้จากหมอโดม
ไม่หรอกครับมันตอบความสุขครับ
มีหลายคนก็อยากจะรู้ว่าแล้วจริงๆธุรกิจของหมอโดมนี่จริงๆคืออะไรถ้าเราเห็นภาพนะอย่างวันนี้ คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงนะในอยู่กับทางน้าเน็กน้าเน็กนี่ก็มีคันนี้ดีก็เป็นหมอโดมนะ
เป็นหนึ่งใน
ในน้าเน็ก55 เนาะใช่ไหมครับอันนี้ก็มีมานานแล้วเหมือนกันนะครับ
คอนเทนต์ ครับ ครับสักพักเลยครับ
เราเคยเห็นคุณในทีวีต่างๆตั้งแต่สปีดมาก็อยู่อีกหลายช่องมีรถนิยมชื่อรถนิยมก็จะจำคุณได้ขึ้นมาทันที
ชื่อรถนิยมต้องขอขอบคุณ ทางพี่ปู เท่าที่ผม จำไม่ผิดก็คือสมัยที่
ปูอำนาจพี่ปูอำนาจเป็นคนคิดไอ้คำว่ารถนิยมใช่ผมจำได้อยู่กับพี่โบ๊ทตอนนั้น
พี่ปูอำนาจ ที่อยู่พี่อาร์มเนี่ยเป็นคน
ใช่ครับ
พี่ปูเนี่ยเป็นคนบัญญัติคำนี้ขึ้นมาว่าเราจะขึ้นคอนเทนต์ ในชื่อรายการรถนิยมเป็นรายการวาไรตี้รถคลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศเพราะว่าตอนนั้นช่องทีวีสปีดคือช่อง
ครับ ใช่
วาไรตี้ยานยนต์ครั้งแรก24ชั่วโมง ในประเทศเหมือนกันแล้วเราก็คือรายการรถคลาสสิกครั้งแรกที่อยู่ในช่องนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่แต่เท่มากผมเนี่ยเป็นแฟนรถนิยมแต่ทุกวันนี้ก็ยังหาดูคอนเทนต์อะไรแบบนี้ นานๆทีมันก็ปรากฏอยู่ในเพจของดร.กาลาสตูดิโอรถนิยมเหมือนกันนะแต่มันไม่ต่อเนื่องมันดูเหมือนเอาคุณสบายใจคุณก็มาทำอะไรอย่างเงี้ย
สมัย อย่าง <laughs> นี้พี่อาม ต้องเล่าอย่างนี้พี่อาม ความใฝ่ฝันเราเลยสมัยก่อนนะตั้งแต่ทำช่องสปีดอ่ะผมเคยคิดว่า ผมอยากเป็นคนไทยคนแรกพี่อามที่ไปอยู่ในช่อง Discovery Turbo
อืมอืม
สมัยนั้นที่ยังเป็นเคเบิลกันอยู่ เราอยากไปถึงจุดนั้นแล้วก็เราจะทำรถ แต่ละคันเป็นการ make over ตั้งแต่เป็นซากยันมันสำเร็จแล้วแปลเป็นซับอังกฤษให้คนทั่วโลกได้ดูแต่ฝันนั้นบางทีมันเกิดการเปลี่ยนถ่ายของเทคโนโลยีมันเลยไปไม่ถึงเพราะว่าช่องเขาก็เลิกไปแล้ว
ครับ
แล้วมันก็ไปอยู่ในออนไลน์ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่อาทีเนี้ยเราก็ได้มาทำในออนไลน์ก็คือได้ความสบายในช่วงหนึ่งก็คือ มีเวลาเมื่อไหร่ค่อยทำแล้วค่อยเล่าเรื่อง
อืม
ทุกวันนี้ยังเก็บ
อืม
footage นั้นไว้ผมเคยคิดพี่อาร์มว่าวันที่ผมอายุ60แล้วอ่ะผมเกษียณเงี้ย ผมจะเอาฟุตที่ผมเก็บไว้ทั้งหมดที่ไม่เคย on air ผมจะเอากลับมาเล่าอีกทีหนึ่งว่าไอ้วันนั้นวิธีคิดผมเป็นแบบไหนผมถึงสร้างรถแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
จะได้เป็นการเล่าเรื่องอีกรอบ
โอ้โห ในตลาดรถเก่าในเมืองไทยเนี่ยในสายตาคุณเป็นยังไงบ้างถ้าเปรียบเทียบกับตลาดโลก
ผมว่าเมืองไทยคือมหานครของรถเก่าครับพี่ยาม ของรถคลาสสิก
อืม
รถวินเทจเรโทรทุกประเภทพี่ยามอย่าลืมนะครับ เราคนไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการของยานยนต์ที่ไหลเข้ามาสู่บ้านเราอ่ะ มันจะไหลมาจากทุกทิศ ทุกทวีป ทั่วโลก แล้วอยู่ในช่วงของ ไม่มีการขาดหายผมเรียกงี้ดีกว่าพี่ยาม ถ้าไล่ตั้งแต่รถโบราณมาเลยตั้งแต่สมัยเอาเข้ามาในยุคสมัยรัชกาลที่6ที่7นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราต่อเนื่องกันมาตลอดแล้วทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อที่เข้ามาเพราะฉะนั้นวัตถุดิบหลัก ที่เป็นรถคลาสสิกรถโบราณถึงกองอยู่ที่บ้านเราค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วมันเป็นไอ้เสน่ห์นั่นแหละครับพี่อาร์มซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราไปอยู่ในต่างประเทศแบบเนี้ยการหารถพวกเนี้ยยาก แต่สำหรับคนไทยแล้วคนไทยคุ้นตา เพราะมีอยู่แล้วมีให้เห็นประมาณนี้ครับพี่อาร์ม
อืม ครับ ตลาดรถเก่าในโลกเป็นยังไงในสายตาคุณมีพัฒนาการมาเป็นยังไงบ้างถึงปัจจุบันนี้
ผมเคยอย่างนี้ครับพี่อาร์มเคย ได้อ่านบทความหนึ่ง ในสื่อ เขาบอกว่าสิ่งของสะสมที่มีมูลค่า เทียบกับราคาแล้วมากที่สุด เทียบกับราคาและเวลานะพี่อาร์มที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกจัด20อันดับ ไม่ใช่นาฬิกา ไม่ใช่ปืนไม่ใช่เครื่องประดับ ไม่ใช่ แม้กระทั่งพระเครื่องหรือว่าอะไรต่างๆ คือรถคลาสสิกครับพี่อาร์ม
อืมอืม
นี่คือความเป็นสากลเลยเขาบอกว่าสิ่งที่มีมูลค่าถูกจัดอันดับว่ามันขึ้นตลอด ผมเลยมองว่าไอ้ channel เนี่ย มันทำให้ก่อเกิด เรารู้สึกว่ามันก่อเกิดรายได้พี่อาร์มมันจะมี channel หนึ่งถ้าเราสามารถเอาตัวเข้าไปอยู่ในจุดตรงนั้นได้มันจะสามารถ
ครับ
เป็นอาชีพหรือรายได้หล่อเลี้ยงพวกเราได้แล้วก็สอง มันไม่มีความมันไม่ตาย
อืม
ไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตาม ความคลาสสิกนั้นมันก็ยังคงอยู่แล้วมันก็ยิ่งเก่ามันก็ยิ่งมูลค่ามันก็ยิ่งตามไปเรื่อย
อืม ไอความเป็น
ๆครับ
custom made คุณนอกเหนือจากรถที่ขับได้
ครับ
คุณยัง custom made ด้วยการนำซากรถเก่า
ครับ
เอามาทำเป็น เครื่องตกแต่งบ้าน
อ่ะ อันนี้เป็นงาน side project ครับพี่ยามเขาเรียกงาน เฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ซึ่ง
อืม
บางอย่างแล้วผม เนื่องด้วยการที่เราทำรถมานานครับพี่ยามเราจะเห็นมุมมองของแต่ละคนอ่ะ แล้วก็วิธีการของแต่ละคนซึ่งเราคิดว่าอันเนี้ยเฮ้ย มันน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันทำได้นะแล้วมันก็ สมมุติพี่อาร์มมีซากรถ อยู่คันหนึ่งซึ่งเป็นรถที่พี่อาร์ม ซื้อคันแรกในชีวิตอ่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้อ่ะ พี่อาร์มไม่ได้ใช้เขาแล้วอ่ะ มันจะจอดผุพังโทรมหรือว่าอะไรอยู่ในบ้านไม่รู้ก็แล้วแต่
อืมอืม
แต่ผมไปเจอพี่อาร์มผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากเขียนเรื่อง character เรื่องราวเนี่ย story เนี่ยให้พี่อาร์ม ผมนำรถคันเนี้ย มาปรับแต่งให้มันเป็นโซฟาในบ้าน ซึ่ง
อืม
อันเนี้ย พี่อาร์มออกมาจากบ้านก็จะเห็น สิ่งที่เป็นรถคันแรกในชีวิตถูกเก็บรักษาอยู่ในรูปแบบฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ในบ้านแล้วมันก็จะอยู่ตลอดไปโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่จำเป็นต้องขับคุณแล้วนะแต่ว่าเรายังคีปความทรงจำนั้นไว้ในอีกรูปแบบนึงซึ่งอยู่ในบ้านของเราอยู่ในโรงรถของเราได้อะไรเงี้ยครับโดยที่เราไม่ต้องเอามันออกไปขับก็ได้
อืม อืม ครับ ใช่
เราจะทำในปริมาณที่เราจำกัดเหมือนผมทำไว้เนี่ยครับพี่ยามถ้าพี่ยามเคยเห็น ผมเคยทำกลับไปในประเทศญี่ปุ่นก็คือทำรถมอเตอร์ไซค์ของคาเมนไรเดอร์ครับ
ครับ
รถแอมแดง V1 V2 อะไรเงี้ย เราก็จะทำจำนวนจำกัดที่เท่านี้เราอยากทำเท่านี้ ส่วนใครจะเอาไปต่อยอดหรือว่า ไปสร้างอะไรต่อผมได้ทำโมเดลนี้ไว้ให้ละ อันนี้ผมมีความสุขไปแล้วที่เหลือผมจะหาความสุขในมุมใหม่ๆไปเรื่อยๆกับชิ้นงานใหม่ๆมันจะได้ไม่ซ้ำพี่ยาม
ทุกวันนี้คุณก็ยังค้นหาความสุขคุณไปเรื่อยๆอย่างผลงานล่าสุดที่คุณอยู่ในขณะนี้ตอนนี้อยู่ที่กลางเมืองนครปฐมเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
เป็นพื้นที่2ไร่ นะครับ
ครับประมาณ2ไร่ครับ
ที่คนนครปฐมมองว่ามันคือสวนสาธารณะแต่คุณเรียกมันว่าจังยาร์ดที่เป็นเหมือนสุสานรถด้วยนะเพราะว่าเข้าไปก็จะมีบรรยากาศเป็นรถเก่าๆ
ครับ ครับ สุสานรถใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่มันก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่เยอะมากเห็นบอกเรื่องของเรื่องนี้มันเกิดมาจาก
ครับ
สุนัขจรจัดที่อยู่แถวนั้น
ใช่ครับเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับพี่ยาม บริเวณโรงรถที่เราอยู่อ่ะ ในพื้นที่ซอยนั้นนะครับพี่ยามก็จะมี ต้นไม้
ช่วยบอกหน่อยครับว่าซอยอะไรเผื่อคนที่มีโอกาสได้ไป
ชื่อซอยราชดำเนินซอย8จะอยู่
ซึ่งมันอยู่กลางเมืองเลยนะจะอยู่แถวรอบองค์พระเลยนะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นราชดำเนินซอย8
ซอยนะครับ ซอย10ครับพี่ยามเพราะซอย8 จะเป็นร้านเก่าที่อยู่เดอะเล
ราชดำเนินซอย10 ร้านเก่าที่เคยเปิดนะแล้วเท่ากับว่าตอนนี้หันกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นซอย10
ย้ายซอย ใช่ครับ ถูกครับเป็นราชดำเนินซอย10ซึ่งอันเนี้ย มันจะมี บ้านร้างอยู่ ซึ่งในบ้านนั้นนะก็จะมีสุนัขจรจัดประมาณสัก30กว่าตัวอยู่ในนั้น แล้วก็จะเดินออกมาจากซอยหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันควรจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อโปรเทค พวกสุนัขจรจัดเหล่านั้นเพราะว่าเขาดูแลอะไรตัวเองอะไรไม่ได้อยู่แล้วแล้วเราก็กลัวว่าพวกนั้นก็จะไปเป็นภาระคนอื่น ไปเป็นภาระของชุมชนรอบข้างอะไรเงี้ยเราก็เลย จัดเป็นสวน โดยที่ เจ้าของพื้นที่อ่ะอันนี้เราไปเช่าเขาแล้วเราก็เลยเขียนโปรเจกต์นี้ไปให้เขาว่าเฮ้ยเราจะไม่ตัดต้นไม้ออกจากต้นเลยนะ ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่เราจะเคลียร์พื้นที่นั้น
เห็นบอกอันนี้เป็นเหตุผลที่คุณอยากเช่าด้วย
ใช่ครับ
นะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะรักษาต้นไม้เก่าๆนี้ไว้
ใช่ครับเพราะว่ามันคือต้นไม้กลุ่มสุดท้ายแล้วครับพี่ยาม200 เมตรรอบองค์พระปฐมเจดีย์อ่ะอันเนี้ยคืออันสุดท้ายแล้วเพราะนอกนั้นก็จะเป็นตึกไปหมดแล้ว แล้วเราคิดว่าเฮ้ย เจ้าของที่อ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้โปรเจกต์นี้มันน่าสนใจเราก็เลยได้เอาไปทำครับพี่ยามแล้วมันก็เลยไปตอบโจทย์ตัวเองด้วยว่าตอนเด็กๆเราอยากมีบ้านต้นไม้ เราก็เลยไปทำบ้านต้นไม้ไว้ด้านบนข้างล่างเป็นบาร์ ห้องน้ำตรงนั้นเราก็เลยดีไซน์เป็นเหมือนปั๊มน้ำมันร้างปั๊มน้ำมันเก่าแล้วก็จะมีซากรถเยอะๆแล้วพื้นที่ตรงนั้นสุนัขจรจัดมันก็สามารถเข้าไปได้หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ในสวนสาธารณะก็จะมีอาหารเครื่องดื่มที่จำหน่ายมันก็จะมีพวกขวดพลาสติก ขวดแก้วขวดอะไรต่างๆเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเราก็ เป็น self-service ครับพี่ยามเขาทานเสร็จปั๊บให้เขาเอาไปทิ้งตามจุดที่เราวางไว้แล้วเราก็ เอาไปรีไซเคิลคือเอาไปขายเพื่อ เป็นเงินเอามาซื้ออาหารหมากลับมาให้กับสุนัขอีกทีหนึ่ง
โอ
แล้วก็มีการดูแลสุนัขด้วยการ
้
มีมูลนิธิมาช่วยด้วยมาฉีดวัคซีนมาทำหมันเพื่อควบคุมประชากรเขาอะไรเงี้ยครับพี่อา
ผมเชื่อว่าผู้ชายอย่างคุณยังต้องมีความฝันอะไรอีกต่างๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในแวดวงในสิ่งที่คุณทำวันนี้ผมเจอ3เรื่องคุณคือเจ้าแห่งรถเก่าอะนะครับอย่างที่เรารู้จักทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ2คือคุณ
ก็เลย ครับ
custom made จนกระทั่งกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์กลายเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าตอนนี้นี่ครบไปยังคุณทำมากี่ลำแล้วเนี่ย
ก็ประมาณสัก40 คันแล้วครับพี่
แล้วตกลงคุณจะทำแค่อีกกี่ลำ
ก็ทำแค่นี้ครับพี่ยามแล้วเดี๋ยว
ฮะ
จะเลิกแล้วครับ
แล้วนี่คือซื้อขายไม่ได้เลยเหรอสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
ก็ อย่างนี้พี่ยาม ผมพอแล้วอ่ะพี่ยามไม่เอาอ่ะเดี๋ยวจะทำโมเดลอื่น
อ๋อ
เพราะไอ้โมเดลนี้มันซ้ำใช่ครับ
เดี๋ยวไปลองโมเดลอื่น ไปลองโมเดลอื่นอีกนะครับ
ก็ มันยังมีอีกงาน อีกงานศิลปะที่เราเคยเขียนแบบไว้อะที่เรายังไม่ได้สร้างอะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อมันอีกเหมือนกระทั่งแม้กระทั่งรถไอ้มดแดง วันนี้เราทำ V1 V2 ไว้แล้ว เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปเราอาจจะทำให้ถึง V9 เป็นโมเดล
อ๋อ
พอมันสำเร็จถึง V9 ผมก็สุดแล้วเพราะผมดูมันแค่นั้น
มามดเอ็กซ์ซูเปอร์วันซูเปอร์วันไอ้รถคันนั้น
อะไรเงี้ย Super One ครับ ใช่ครับก็จะมี
นะ โหแต่อยากเห็นมดเอ็กซ์เหมือนกันนะมดเอ็กซ์ V5 มีแบบมีใบพัดมีอะไรมันก็ไม่ง่ายนะ
โมเดล V5 นี่จะเป็น V เดียวครับพี่ยามที่เป็นคอปเตอร์
อ่าใช่
จะเป็นคอปเตอร์แล้วจะเป็นกระบองที่ตัวแล้วเราเป็นคนผมอีกฉายาหนึ่งที่เคยที่ได้รับมาตลอดเลยพี่ยามก็คือ พ่อมดรถการ์ตูน ไอสิ่งสร้างชื่อของผม ในงาน custom อ่ะพี่ยาม ผมเคยได้ชนะที่งานมูนไอ เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นที่เขามาที่ตลาดรถไฟตอนนั้นเราทำรถอาราเล่เป็นรถลายเส้นของ อาจารย์โทริยามะที่เขียนดาวบอลอาราเล่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เลยนำรถมินิมายืดหลังคาให้มันกลายเป็นการ์ตูน แล้วนำไปโชว์ในงานนั้นแล้วเราก็ได้รางวัลกลับมาแล้ว
จำได้ใครที่อ่านการ์ตูนดร.สตอมอาราเล่จะมีรถมินิที่แบบราคาสูงขึ้นมา
จะเป็นรถอะไร ก็ได้ครับพี่อาเขาจะพยายามวาดมิติให้มันเป็นการ์ตูนสูง
อืม
ด้านกว้างออกมาหรือว่าอะไรเงี้ยผมเป็นคนหลงไหล การ์ตูนเหมือนการทำคาเมนไรเดอร์เหมือนการทำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เฮ้ยการ์ตูนอ่ะ มันคือความสุขของเราอ่ะในวัยนั้นอ่ะในณเวลานั้น
นี่แล้วไอ้เจ้ารถคันนี้ผมเคยเห็นนั้นมันไปไหนแล้วอะคันนี้ที่เคยเอาไปโชว์ ที่ตลาดรถไฟเนี่ย
อันนี้ ไม่ได้เอากลับพี่ครับก็ให้คนที่ชอบเอาไปวันนั้นเลยครับเอากลับไปเลย
อ๋อมีคนซื้อไปแล้วด้วยตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ครับ มันมีอยู่2คันอีกคันหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่อีกคัน
ครับ
แล้วนั้นเราก็
เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากใครอยากจะรู้ว่ามีโปรเจกต์ต่อไปเป็นอะไรหรืออยากจะครอบครองผลงานที่ผมยกเป็นงานศิลปะของหมอโดมก็ต้องตามเพจคุณน่ะดร.
ก็จะมีเพจ
กาลา
พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ครับเขียนว่าหมอโดมรถนิยม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น รถนิยม
ครับ
แล้วก็จะมีใน IG ดรโดม อันนี้ Instagram จะได้เล่นบ่อยหน่อยเพราะว่าอันนี้ใคร direct หรืออะไรมาเราจะเห็นเพราะนอกนั้นจะมีแอดมินดูแลครับ
ครับ อ๋อถ้าส่วนตัวคุณก็สองสามอย่างที่เราขึ้นหน้าจอของคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้แล้วนะครับ วันนี้หมอโดมเนี่ยนำแรงบันดาลใจบางอย่างที่ผมทึ่งนะในวัย 45 ไม่แข่งกับใครคุณดูเหมือนเอาความสุขเป็นตัวนำนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตของคุณไป แต่มันต้องละแล้วเหมือนกันนะไอ้กิเลสอะไรต่างๆนานานะครับวันนี้คุณตื่นขึ้นมาคุณเห็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบ มันปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณรู้จักใช้ความรัก ในสิ่งที่คุณ ชอบ เอามาดำเนินชีวิตของคุณแม้ว่าจะไม่ได้รวยกว่าใคร
ครับ
คุณก็ไม่ได้สนใจเพราะคุณไม่ได้ไปแข่งขันอะไรกับใคร คุณขอให้มีความสุขอยู่ตรงนี้เห็นสุนัขจรจัดที่คุณอยากช่วยเห็นรถต่างๆที่มีคนเอามาให้คุณได้ทำแล้วคุณก็ทำมันด้วยความรักของคุณ รวมถึงคุณคิดเรื่องอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เอามาพอดำเนินชีวิตอยู่ได้แค่นั้นมันก็สร้างความสุขได้แล้วจริงๆ คนที่มีแรงบันดาลใจอย่างคุณต้องทำยังไงบ้าง
ผมว่าสิ่งแรกก็คือ ผมเชื่ออีกเรื่องนึงครับพี่อาร์มว่า ทุกคนอ่ะ อาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบหรอกพี่อาร์ม แต่ว่าวันหนึ่ง ให้กลับมาอยู่ในความเป็นจริงถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่ คุณได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตคุณได้อันเนี้ยเจ๋งแต่ถ้าวันหนึ่งยังทำไม่ได้ไม่ต้องกังวลไป อยู่กับปัจจุบัน ทำในสิ่งที่มีแล้วก็ ทำในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันให้มันดีแล้วเอาความสุขเข้าไปหามันแล้วเปลี่ยน ให้รักมันให้ได้อย่างนั้นอ่ะผมว่า ทุกอย่างบนโลกมีความสุขได้หมด เพียงแต่เราเข้าใจมัน
โอ้แต่มันก็ยากนะ มันก็ยากนะโดมนะเพราะว่าโอ้คุณได้ทำในสิ่งที่มันไม่ชอบแต่คุณพยายาม อินพุตอะไรเข้าไปบางอย่างเพื่อทำให้ชอบได้ มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะทำได้ง่ายๆนะ
บางทีมันไม่ง่ายครับพี่ยามแต่ผมมองอีกเรื่องนึงมันคือการชดเชยครับพี่ยาม วันหนึ่งคนที่เป็นพนักงานประจำพี่ยามสมมุตินะครับเขาเป็นพนักงานออฟฟิศทำงานตามปกตินี่แหละเขาอาจจะไม่ชอบนั่นก็ได้ แต่มันมีสิ่งที่เขาชอบอยู่จงทำในสิ่งนั้นเพื่อเอาไปแลกอีกสิ่งหนึ่ง
อ๋อคุณกำลังบอกผมว่าอ่ะที่ออฟฟิศถึงไม่ชอบก็ทำไปเพื่อประทังชีวิตแต่เอาชีวิตที่เหลืออยู่ไปทำในสิ่งที่ชอบ
เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตใช่ ใช่ไปทำในสิ่ง
อย่าปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองชอบลงมือไปทำเลย
ครับแล้วสิ่งที่ชอบอ่ะ บางอย่างอ่ะพี่ยามมันไม่จำเป็นต้อง ต้องมีข้อจำกัดหรืออะไรอะสิ่งที่ชอบ อาจจะไม่ต้องใช้ การลงทุนก็ได้นะพี่ยาม
อืมอืม
เราอาจจะเป็นการศึกษาก็ได้เราจะอาจจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้ไปตามในสิ่งนั้นถ้ามันยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพได้จงทำในสิ่งที่มีอยู่ แล้ววันที่คุณพร้อมคุณค่อยออกไปหามัน
อืมอืม
ในเวลาที่คุณต้องการก็ได้ ผมมองว่าอันนี้คือความเป็นจริงบนโลกมนุษย์มันอาจจะไม่มีใครที่ได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบแล้วมันหล่อเลี้ยงชีวิตได้ทุกคนแต่ว่าวันหนึ่งจงอยู่กับสิ่งที่มีแล้วก็
ครับ
หาเวลา ไปเจอในสิ่งที่ชอบ ไปเติมเต็มความสุขนั้นผมว่ามีความสุขได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ มันก็จะมีรอยยิ้มแบบหมอโดมที่ยิ้มอยู่ได้ตรงนี้
ครับ
วันนี้ขอบคุณหมอโดมมากๆเลยสิ่งที่ได้คุยกับคุณมาตลอดกับชั่วโมงเนี่ยผมว่า น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ใครที่มีโอกาสได้ฟังเราพูดคุยกันผมวันแรกที่เจอคุณจนวันนี้ได้กลับมานั่งพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากบอกว่าผมก็ยังทึ่งคุณเหมือนเดิมนะครับคุณเป็นคนที่มีบุคลิกมีเอกลักษณ์แล้ววันนี้ผมว่าคุณก็ได้ค้นหาความสุขในชีวิตของคุณ ได้เจอแล้ว แล้วผมเชื่อว่า ความสุขในชีวิตของคุณต่อไปในอนาคต จะบวกไปกับ พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คุณยังคงต้องสร้างอะไรที่มันเป็นมิติใหม่ๆ จะมีรถเก่าอีกหลายคันที่อาจจะได้รับรางวัลอีก หรือจะมี ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ แปลกหูแปลกตา
สิ่งประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ครับ <laughs>
สิ่งประดิษฐ์คุณเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์
สิ่งประดิษฐ์ ครับ
ให้เราได้เห็นอีก
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเวลาในการพูดคุยกันครับ หมอโดมสุทธิพงษ์ทิติบริวัฒน์ผมพยายามจะไม่เรียกว่านายสัตวแพทย์แล้วเพราะเป็นอดีตของคุณไปแล้ว
ครับ